ลืบเอาแต่เนื้อไก่นา ตัดก้านกล้วย ลอกกาบออกเอาแต่นวลก้านกล้วย ฟักไก่นาใส่กับก้านกล้วยให้มันมุ่นมุ่น
คั่วเครื่องลาบ เกลือ
หอมแดง พริกแห้ง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด คั่วด้วยไฟอ่อนๆให้มันหอม เครื่องลาบที่เราคั่ว ตำให้ละเอียด
ต้มน้ำเปล่า
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด
เกลือ พริกป่น น้ำตาลทรายแดง รสดี รากผักชี
มะขามเปียก ตามด้วยโครงไก่ รวนเนื้อไก่ด้วยน้ำต้มจนให้เนื้อไก่สุกได้ที่ เครื่องลาบที่เราตำ ข้าวคั่วสมุนไพรใบมะกรูดสูตรดั้งเดิมตราแม่บุญศรีแซ่บอีหลี
มะนาว ผงนัว น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอดีเลย ตามด้วยต้นหอมผักชี
เอฟซีเข้าเป้า